เต็มที่มากๆค่ะ ช่วงตื่นมาคุยตะลุยดารานะคะ วันนี้อ้นพาคุณผู้ชมเนี่ยมาที่โรงพยาบาลพระรามเก้าค่ะ เพื่อที่จะมาเยี่ยมครอบครัวศิลาชัยนะคะ น้องออกู๊ดไง แม่จูนได้ระเบิดท้องตัวเองแล้วเราก็เลยต้องมาเยี่ยมนิดนึง เดี๋ยวจัดสถานที่ก่อน วันนี้นัดไกด์เอาไว้ ไกด์สองคนตัวน้อย ก็เนี่ยเด็กอย่างเงี้ยแหละไม่ตรงเวลา โอ๊ย อยู่ไหนก็ไม่รู้กะพี่ออสวัสดีค่ะออก้าสวัสดีคุณผู้ชมก่อนเร็วสวัสดีก่อนหนึ่งสองสามสวัสดีค่ะ ไหนอะไหนป้าไหนน้องออกู๊ดไหนแม่
อยู่ข้างบนค่ะ
อยู่ข้างบนงั้นเดี๋ยวพาพี่กับพาคุณผู้ชมไปหน่อยนะอยากดูน้องอะ พาไปห้องไหนลูกห้องไหนคะ ห้องแม่จูนห้องนี้นะคะไกด์ก็ไม่รู้เรื่องเลยค่ะ สวัสดีค่ะพี่เปิ้ลสวัสดีจ้าจู
สวัสดีค่ะพี่อ้น
น
สวัสดีจ้
สวัสดี
เฮ้ยนี่คือนี่คือที่เรามาเนี่ยจูนเนี่ยได้ผ่าท้องเมื่อวานนะเมื่อวานได้ร่วมงานกับพี่เปิ้ลแล้วไม่มีอาการต้องเจ็บต้องปวดต้องอะไรโอ้ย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 อย่างนี้เลยเหรอโอ้ยหน่อยสิ
า ใช่ค่ะ ค่ะ อือฮึ
โอ้ย
ลูก
โอ้ยเมื่อกี้
ลูกลูก ลูกเดินสบายอืมอืม
หัวเราะปวดแผลเลย
โอ้ผ่าครั้งที่สามแล้วนะ
ลูกเดิน ชินแล้วไงเป็นผู้หญิงที่ชิน
ถามจูนค่ะป้า
เอาเหรอคะโทษ
เจ็บไหมถาม
อยู่ฝ่ายอยู่อยู่ฝ่าย พี อาร์ Marketing อะ
อ๋อโอเค
เจ็บไหมมันมันก็เจ็บแต่ว่ามัน
อืม
อืม
ต้องลุกเดินต้องออกกำลังกายเพื่อแผลมันจะได้หายเร็ว
อ๋อไม่ใช่ว่าพอผ่าแล้วก็นอนเอาเท้าเขี่ยรีโมทไม่ใช่อย่างนั้น
นอนเออไม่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 
อือฮึ
ต้องลุก
ต้องลุกเดินใช่ใช่
เขียนทำไมคะรีโมท
เพราะว่าขี้เกียจไงเอาเท้าเขี่ยรีโมทอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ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 
อ๋อแต่จริงๆก็เจ็บมาแหละ
ไม่ได้เป็นอัมพาตนะคะ
เจ็บแหละแต่มันเป็นความเจ็บที่มันทนได้
อ๋อเห็นก่อนหน้านี้เนี่ยเมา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 แซ่บๆสีพี่เปิ้ลลงไอจีแล้วก็จูนก็ลงที่บอกว่าลูกหลับไปยี่สิบชั่วโมงแล้วแบบใจไม่ดีนี่จริงป่ะ
มัน อ๋อ อ๋อ อ๋ออ๋อจริงไม่ถึงดิ้น
ไม่ถึงเกือบเกือบเกือบยี่สิบ
ปกติจะดิ้นทุกทุกทุกเวลาอยู่แล้ว
ใช่มันจะดิ้นชั่วโมงหนึ่งก็สองครั้งสามครั้งอะไรอย่างเงี้ยถ้ามาตรฐานขืองคนใกล้คลอดอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
อ ม
แล้วก็พอมาเที่ยงอัดรายการเสร็จยังไม่ดิ้นอีก
อ้าว
แล้วเราก็เราลองโคงเคงเออดูเขาก็ไม่
มีสะกิดไหมเออ
เรา
ค่อยอ่ะเราก็เลยตกใจไปหาหมอ
เราก็พยายามหาก่อนว่าลูกไม่ดิ้นใครปิดเพลง
เออใช่ไหม
ใช่ใช่เพราะปกติลูกดิ้นเพราะเปิดเพลงไง
ก็เลยแบบโทรหาหมอบอกเนี่ยน้องดิ้นน้อยมากเลยถ้าเทียบกับชั่วโมงแล้วอะไรเงี้ยบอกนั้นต้องรีบมาหาหมอ
เออ
อืม
แต่ว่าคือก็ไม่ได้ไม่ได้เป็นเรื่องที่น่าตกใจเพราะว่าใกล้คลอดอีกแค่สองวันใกล้คลอดเนี่ยมันเป็นปกติอยู่แล้ว
มันไงอะปกติ
คือเขาไม่มีที่ในท้อง
มันแน่นไง
มันแน่นไปหมดแล้ว
มันแน่นไปหมดแล้วเขา
อืม
เออ
อาจจะดิ้นเบาๆแต่เราไม่ได้รับรู้เองเพราะเราทำงานเราเดินเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เล่าให้ฟังหน่อยช่วงที่ออกู๊ดออกมากำลังออกมาใครเห็นใครเจอคนแรก
อืม
อ๋อนี่
พี่เปิ้ลปะ
เขาเขาเราก็คิดว่าเอ่อ ผ่านมาแล้วสองท้องคงไม่เป็นไรอ่ะชิวๆสบายพอเข้าไปอีกทีปุ๊บภาพแพนไปคือน้ำตาน้ำตาเขาแล้วน้ำเราน้ำตาไหลแล้วพอแพนไปที่ท้องเหมือนหมอกำลังพับผ้าห่มอ่ะ
ทำอะไรพี่เปิ้ล
เนื้อมันวับ คือฮึบวับวับอ่ะพับเก็บอืมพับปูฟับฟับฟับเราก็แบบ
เอาพี่เปิ้ลเข้าไปเวลานั้นพอดีเหรอ
ตอนนั้นเลยแล้วแล้วแบบเออแล้วจูนเขาน้ำตาไหลใน
ตอนนั้นเย็บ
ไหลออกมาหน่อยๆเราก็แบบ อะไรวะเวลาสนุกสนุกด้วยกัน เวลาเจ็บทำไมก็ต้องเจ็บคนเดียว
ตาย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 
โอ๊ ยคุณพ่อด่ามาคุณพ่อด่า ถ่ายลงไอจี
จริงๆ ไอ้ยังไงแม่จิ้มแก้ม จิ้มแก้มไม่ถูกไม่ถูกตาตัวเองบ้า
เห็นบอกมีการบนบานศาลกล่าวว่าอย่าหน้าเหมือนพ่ออย่าหน้าเหมือนป้าอย่าหน้าเหมือนป้า
เรา ใช่ใช่ใช่เพราะเอ่อออกัสเนี่ยเขาจะหน้าเหมือนพ่อมาก
อืมยังไง
ออก้าเนี่ยเขาจะได้ครึ่งครึ่งเปิ้ลกับแม่ พอมาออกู๊ดเนี่ยเรารู้สึกว่า อยากให้เหมือนแม่มากกว่า
เพราะว่าอะไร
คงคงจะหล่อจะหล่อแน่ๆอะไรเงี้ย
เอาแว็บแรกของออกัสก่อนที่ที่เล่าให้ฟังเมาให้ฟังหน่อย
ออกัสเนี่ยคือเราไม่อยากให้เป็นออกัสเพราะออกัสเนี่ยเกิดมาตอนแรกเราตกใจ
เขาเป็น
ตาย โอ้หน้าเหี่ยวผมไม่มีหน้าเหมือนแบบเหมือนข้าราชการเกษียณแล้วเกษียณอีกเนี่ย
เกษียณแล้วรอบนึงแล้วเกษียณอีกว้าว
เกษียณ เกษียณอีกเออเส้นผมจะทำบาร์โค้ดสักเส้นยังไม่ได้อ่ะ
ไม่ได้เลยตีนผมอยู่ตรงไหนตีนผมอยู่ไหน
ทำไม่ได้เลยนู่นไปอยู่ข้างหลัง
ปกติเนี่ยพี่เปิ้ลไม่เชื่อเรื่องดวงเลยแต่จะต้องไปดูไปให้พระตั้งชื่อหรือว่ายังไงคะ
อืม ใช่ก็มันเกิดจากเอ่อที่หมอลักษณ์เขาเคยดูบอกเนี่ยเดี๋ยวจมน้ำตายนะออก้าอะไรเงี้ยจมน้ำจริงๆเว้ย
อีกสองวันจมอืม
แต่ไม่ตาย อะไรเงี้ยเราก็ตายทำไมมันตรงขนาดนี้วะตอนหลังก็เลย ไปหาหมอเลยถ้าจะคลอดอีกทีดูเลิกแล้วล่ะ
ไม่แต่ต้องต้องบอกก่อนว่าเลิกแหละเป็นเป็นหลวงพ่อหลวงพี่ท่านเดิมที่ดูออกัสออก้ามาอยู่
ใช่
อ๋อเหรอ
แล้วเดี๋ยว
เออ
อ๋อหลวงพ่อท่านเดียวกันรวม
ใช่
อืม
ถึงชื่อด้วย
ใช่ใช่
ชื่อ
ชื่อตอนแรกไปไม่ไม่ได้ถามท่านเพราะว่าก็กะจะคิดเองเลย
เราก็เราก็เฉยๆนะหลวงพ่อดูเลิกมาเพราะเราไม่เชื่ออยู่แล้วพอดูเลิกเสร็จแปดโมงเก้านาทีวันนี้นี่นี่แล้วแล้วชื่อชื่อหลวงพ่ออืมหลวงพ่อก็ตั้งให้
เออดูเลิก ก็ดูมาให้เลย
เออเอานักครินทร์แล้วกันโอ้โอ้ทำไมมันตรง
ไม่ลงลบคล้องกับออก้าเลยนะ
ออก้าด้วยนัครานัครินทร์
เออพี่พี่ออชื่ออะไรนะ
พี่ออชื่อ
ศิศิลา
ศิศิลานัครานัคริน
ศิศิลา นัครินทร์
นี่นา
เป็นพี่ป้างเลยไงนัครินทินศักดิ์
โอ้ใช่
มาเยี่ยม
ของใช้เบบี
อ๋
ของใจมาเออ
โอ้ยขอบคุณมากเลยค่ะ
อเป็นเซตกิฟต์เออ
gift set
เออเอามาเยี่ยม
เออฮะ
โอ้แต่ว่ามีคนถามเข้ามาเนี่ยรายการสดไงว่าก่อนก่อน
เออ
อ๋อ
ที่จะ bye bye กันเขาถามเข้ามาใต้กับใต้
อืม
อ๋อ
จอก็ต้องถามทำไมถึงชื่อออกู๊ด
อ๋อ
ออกัสออก้าทำไมไม่ชื่อเออออื่น
อ๋อโอเค ออก
ก็
เอาวางไว้นี่นะ
ออกกูดเนี่ยมาจากแฟนคลับเลยนะ
อืม
ต้น
อืม
เพราะว่าพอรู้ว่าท้องพี่เปิ้ลก็โพสต์ว่าแบบให้ชื่ออะไรดี
อืม
ก็แฟนคลับก็ส่งอะไรที่เป็นออมาหมดเลย
ส่วนมาก
มีออะไรบ้างอะอยากหา
ส่วนมากมาก็มาอย
เยอะ เอออบต
อบต
ออแกนออร์แกนิกอ
เออ
อะไรอย่างเงี้ยแบบเยอะอะไรออแล้วแล้วก็มาเลือกกัน
อ๋อเยอะ
มามามาหยุดที่ออกูดเฮ้ยเก๋เว้ย
กอไก่ใช่
ทั้งหมดก็เลยเอาไปเป็นชื่อของบริษัทจูนที่เปิดใหม่ไง
นะ มาดามกัสก
มาดามกัส
กา
า
กามาดามคือจูนกัสออกัสกาออ
อ๋อ ออกัส
กา
กา
แล้วกูดอะ
แล้วกูดก็คือมาดามกัสกา all is good
โอ้ยเป็นบริษัทที่ขายเกี่ยวกับอะไรสิโอ้โหไม่อยากจะรู้เลย
เป็นเป็นบริษัทที่เกี่ยวกับนำเข้าผลิตภัณฑ์ต่างๆ
จ้ะ
ไม่ว่าจากต่างประเทศจากเกาหลีจากอะไรทั้งความสวยความงามสุขภาพภายนอกและภายใน
อืม
อืมแล้วก็ผลิตเองด้วยอะไรอย่างนี้ด้วย
ขายดีมากเห็นในไอจีแม่จูนอ่ะขายดีจนขนาดบริษัทพี่เปิ้ลเนี่ยจะต้องมากินเงินตรงบริตรงมาดามกาซ่า
ใช่ ถูกต้องถูกต้องใช่ใช่ฮะแต่ลืม
ที่มีใช่ไหมตรงนี้ที่ต้องยอมรับเนาะแข็งแรง
มันจะมีภาพ moment ที่เอ่อหลายคนไม่เคยเห็นมาก่อนนะฮะเป็นภาพของออกัสออก้าและออกุสเจอหน้ากันครั้งแรกบนโลกใบนี้พวกเราเตรียมปรบมือเดี๋ยวอ กูจะออกมาแล้วนะ กูดออกมาแล้ว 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 moment เนี่ยเรียกว่าเป็น moment ที่หาดูยากที่สุดในโลกนะ อันนี้คิดเองนะฮะ แล้วก็ดูได้ใน Oh My Dad
Oh My Dad
YouTube YouTube
ใช่คำว่า Oh My Dad
มีน้องอีนี่อยู่ในนั้นด้วยนะ
จริงป่ะ
มีจิ้มแก้มอ่ะเขาลงไปตั้งนานแล้ว
เอาเหรอไหนทำซิไหนทำซิจิ้มแก้มเราทำกันยังไงเร็วๆก่อนที่จะไป กระพริบตาทีๆแล้วพูดว่าอลอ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  ไปขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะ น่ารักไหมล่ะ
จริงๆก็น่าชื่อออยเหมือนกันนะ
ไม่ได้แต่ว่ามันต้องมีออ่างแล้วก็กอไก่ไงจะได้คล้องกันหมดแต่ว่าถ้าใครอยากดูวินาทีแรกเมื่อกี้เนี่ยนะคะที่ได้ดูไปนิดนึงอ่ะวินาทีแรกที่สามอเจอหน้ากันนะคะสามารถดูได้วันนี้เลยติดตามได้ในรายการ Oh My Dad and the สามอ หกโมงเย็นสองนาทีกับอีกเก้าวินาทีเพราะว่าต้องเคารพธงชาติก่อน
อ่านิดนึง
หกโมงเย็นสองนาทีกับอีกเก้าวินาทีนะคะทาง YouTube ค่ะเปิ้ลนาคอน Channel นะคะคือรายการนี้เขาตลกอยู่แล้วไง
น่ารักกิ๊บเคยดูแล้วทีนึง
เดี๋ยวเย็นนี้เข้าไปดูได้เลยนะคะก็ต้องขอบคุณบอลลูนป๊อปด้วยนะคะถ้าใครอยากได้ได้ลูกโป่งสวยๆน่ารักน่ารักไปเซอร์ไพรส์หรือว่าไปให้ของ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 ขวัญเนี่ยสั่งได้เลยไปดูใน ไอ จี นะคะบอลลูนป๊อป underscore pop ค่ะ
น่ารักมากเลยอ่ะ
เป็นภาพน่ารักน่ารักเนาะ
เนาะ
โอเค
คลิปจบแล้วครับ ตอนนี้คุณสามารถที่จะกดปุ่ม subscribe ตรงนี้ เพื่อจะดูคลิปอีกมากมายใน Woody Talk Channel ครับ
กดเลยค่ะ
กดเลย
อ้าว
อ่ะเขายังไม่
นั่งมองหน้าทำไมคะทำไมไม่กดอะคะ กดตรงนี้
กดเลยครับ
เอาแจ็ค
เออ กดดิ ไม่กดก็ปิดเครื่องไปเลย
อ้าว ไม่ไม่ไม่กด
ไม่เอาไม่เอา
กดเดี๋ยวนี้เลย
จะไปง้อเขาทำไมอ่ะ
กดเดี๋ยว
ไปดูรายการอื่นไป
เอาไม่เอา กดเถอะ
ไล่ออกเลยคนเนี้ยกดเลยค่ะ
กดก็ได้อะ
อ่ะกดกดอ่ะกด